ทำยังไงคนจะจ่ายเงินให้กับเราในธุรกิจหรือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ คุณเองจะฝึกตัวเองไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะสามารถเรียกตัวเองได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ เพราะอย่างนี้นี่เองคุณก็เลยมาเจอคลิปนี้เพราะว่าคุณเป็นคนไม่ธรรมดาจริงไหมครับคนจะจ่ายเงินให้กับคนไม่ธรรมดาคนจะจ่ายเงินให้กับผู้เชี่ยวชาญในสิ่งนั้นคนจะจ่ายเงินให้กับผู้เชี่ยวชาญในวงการธุรกิจนั้นเพราะฉะนั้นคุณจึงจำเป็นที่จะต้องฝึกให้ตัวเองเป็นคนที่มีความแตกต่างครับ การที่คุณจะเป็นคนที่แตกต่างคุณจะต้องฝึกให้มากและฝึกหนักมากกว่าคนอื่นที่คนอื่นเขาเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนไม่ธรรมดายังไงล่ะครับ ไม่ว่าคุณจะฝึกฝนอะไรก็แล้วแต่ที่จะเอื้อต่อความสำเร็จของคุณ คุณจะไม่ฝึกและไม่ทำเฉพาะเวลาที่อยู่ในงานเท่านั้น คุณจะฝึกทุกๆขณะและทุกๆช่วงเวลาที่เป็นคุณ หมายความว่าความสำเร็จมันอยู่ในเนื้อแท้ของความเป็นคุณ มันอยู่กับคุณตลอดเวลา เราจะไม่ฝึกเฉพาะบางช่วง แต่เราจะกลายเป็นมัน คุณจะต้องกลายเป็นคนสำเร็จ คนถึงจะจ่ายเงินก้อนใหญ่ให้กับคุณ และนี่แหละครับคือความแตกต่างของคนสำเร็จกับคนธรรมดา คนธรรมดาฝึกเฉพาะเวลาที่อยู่หน้างานเท่านั้น แต่คนสำเร็จจะฝึกทุกๆขณะ แม้แต่บริบทที่เป็นเรื่องส่วนตัวก็ยังอยู่ในบริบทของความสำเร็จ เวลาที่คนส่วนใหญ่เลิกงานกลับบ้านมาเขาทำอะไร กินข้าว ดูซีรีส์ แล้วก็นอน จับอาหารเข้าปากต่างๆนานา แต่เคยไหมครับที่เขาจะวางแผนที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรบางอย่าง คำตอบคือไม่เลย เงินมันจึงได้น้อยมากนัก เพราะว่าคุณค่าของมันก็อยู่ตามสิ่งที่คุณทำตอนหลังเลิกงาน คุณคิดว่านักกีฬาระดับโลกเนี่ยยังซ้อมหนักอยู่ไหมครับ ยังทำงานหนักอยู่ไหม สำหรับคนที่ร่ำรวยเหมือนกันเขาทำงานหนักอยู่ไหม ทำไมในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเขาได้เงินแบบค่าตัวเยอะมากๆ มันดูเหมือนบ้ามากๆใช่ไหมครับที่เขาเหล่านั้นได้ค่าตัวสูงมาก บางครั้งเราเป็นคนที่นั่งดูทีวีแล้วแบบเฮ้ยทำไมนักฟุตบอลเนี่ยได้ค่าตัวสูงจัง มันเวอร์เกินไปหรือเปล่า ไม่เวอร์หรอกครับ เพราะว่ามาตรฐานในการฝึกของพวกเขาเนี่ยเยอะกว่าคนปกติยิ่งนัก นั่นหมายความว่า 80% ของคนส่วนใหญ่มักจะเป็นคนธรรมดา ไม่ได้กะเกณฑ์ที่จะฝึกอะไร หรือมีมาตรฐานหรือปรับมาตรฐานให้ดีขึ้นเลย คนที่เลือกเป็นคนธรรมดาทั่วไป ก็ไปทำงาน เลิกงาน 5 โมงเย็นก็ออกไป ไปเที่ยว ไปกินข้าว รีบกลับบ้าน กลับบ้านนอน ดูซีรีส์ แค่นี้เองนะหรือ แล้วพอวันไหนที่อยากจะใช้ชีวิต อยากจะมีชีวิตดีๆ ต้องใช้เงินเยอะ เราก็มักจะบอกว่าเราเป็นเหมือนคนตาบอด ที่ไม่สามารถมองเห็นอะไรดีๆได้อีก ทำไมเราคิดอย่างนั้นกับตัวเองล่ะ จงตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้มีมาตรฐานที่สูงมากขึ้น แน่นอน เวลาที่คุณจะปรับมาตรฐานชีวิตของคุณ อย่าปล่อยให้ใครมาบอกคุณว่าควรจะใช้ชีวิตแบบไหน ยกเว้นแต่มันเป็นวิธีที่คุณเลือกมันและต้องการมัน และอาจจะไม่ได้ถูกต้องการแต่ถูกบีบบังคับให้เป็นมัน หลายครั้งที่คุณพยายามทำเป้าหมายให้สำเร็จ แต่คุณก็ยอมแพ้ระหว่างทาง คุณยอมแพ้ คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณกำลังโกหกตัวเองอยู่ เพราะคุณไม่ได้รู้จักตัวเอง คุณไม่ได้รู้จักกระบวนการของมนุษย์ คุณมักจะบอกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้ คำว่าทำไม่ได้จริงๆมันหมายความว่ายังไง จริงๆแล้วคำว่าทำไม่ได้มันแปลว่าฉันไม่ได้อยากจะทำมันหรอก ฉันไม่ได้อยากได้มันหรอกไอ้ความสำเร็จนี้ ทุกครั้งคุณบอกว่าฉันพยายามดีที่สุดแล้ว จริงๆแล้วคุณโกหก ความสำเร็จมันไม่ใช่ว่าคุณทำไม่ได้นะ คุณยอมแพ้ต่างหาก คุณยอมแพ้ก่อนที่มันจะเกิดผลลัพธ์ซะอีก เพราะว่าการที่ไม่ทำให้เกิดผลมันดีกว่าสำหรับคุณ ทุกครั้งที่คุณอยากจะสร้างความสำเร็จ คุณโกหกตัวเองว่าคุณทำไม่ได้ คุณยอมแพ้ คุณแทบไม่รู้จักตัวเองดีพอด้วยซ้ำ และสุดท้ายเวลาที่เรายอมแพ้ เราจะไปดึงดูดใครมาครับ ไอ้ขี้แพ้เหมือนกัน นั่นหมายความว่าทำไมเวลาที่มีคนอกหัก ปรึกษากับคนอกหักเหมือนกัน ทำไมเวลาที่มีคนล้มเหลว ก็ปรึกษาคนล้มเหลวเหมือนกัน นั่นแหละครับ มันดึงดูดกันมาแบบนั้นเลย แล้วเมื่อคุณโปรแกรมตัวเองซ้ำๆแบบนี้ ก็จะเจอแต่คนที่พูดภาษาเดียวกันแบบคุณเลย ฉันยอมแพ้ ฉันยอมแพ้ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอก บางครั้งคุณบอกว่าคุณอยากรู้ว่ามันต้องทำยังไง แต่จริงๆแล้ว คุณไม่ได้อยากรู้หรอกว่ามันต้องทำยังไง ฉันทำไม่ได้ ก็แปลว่า ฉันไม่ได้ต้องการมาสักหน่อย นั่นคือความจริงของชีวิต อยากสำเร็จจงพูดและคิดและทำในสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นเท่านั้น จะไม่มีคำว่าไม่และข้ออ้างต่างๆ ในพื้นที่ของความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนสำเร็จ คุณจะไม่มีคำว่าไม่ ฉันไม่เคย ฉันไม่เป็น ฉันไม่มีเวลา ฉันไม่มีประสบการณ์ เอามันออกจากชีวิตของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสำเร็จมากขึ้น ความสำเร็จของแต่ละคนจำเป็นต้องมีพื้นที่ของเวลา เมื่อคุณไม่อยากเป็นคนธรรมดา ต้องขยันให้เวลากับการฝึก โอปป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ